ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันจันทร์ ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมืองวดนี้ก็เป็นงวดแรกของเดือนตุลาคมเนาะครับเนาะ ครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอันสุดใจพารวยอีกเนาะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวด ที่ผ่านมานะครับ เออ วันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนหกหกนะครับลาวพัฒนาออก สี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวย งวดที่ผ่านมากะ เข้าตะเลขวิ่งนะครับ นะครับ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสาม ที่ว่าไปเน้นที่สามเนาะครับเนาะกับมาหนึ่ง นะครับ หนึ่งกับหนึ่งศูนย์มานี่ อันนี้ไปบนอันนี้ไปล่าง <laughs> ครับสามสี่ห้าไปออกสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับถือว่าสายวิ่งสายรูดนะครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางน้ำกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งต่ออีกนะครับ จันทร์ที่สองนะครับเนาะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยครับ บนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับเจ็ดนะครับ ครับเน้นที่ศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์เนาะครับเนาะ แปดเก้าศูนย์ ครับเรียกเพิ่นเอามาจับคู่กัน แปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดนะครับ ครับจับคู่ก็มี แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับ หลักเก้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับก็จะได้เก้าชุดคือเก่านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ สุดใจเพิ่นเน้นให้ที่ ติดศูนย์นะครับ ติดศูนย์ก็จะมีศูนย์ห้านะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ครับ สามหางนี่เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ขอให้เข้าได้เด้องวดนี้เข้าปังๆนี่เด้อ แต่ว่าเลขวิ่งก็ถือว่า เดินเข้าดีมากดีตลอดเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่ก็มีหลุด นะครับ เอาวันจันทร์ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สองตุลาคมสองห้าหกหกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาสุดใจพารวยนะครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ครับเลขเพิ่นเอามาจับคู่กับแปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดนะครับ จับคู่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเน้นที่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรให้เข้าปังๆในเด้องวดนี้ นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็จะได้สกๆมันๆกัน นะครับ เอาเน้นสามหางเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ศูนย์ก็สิมามามาแห้ง <laughs> เออขอ ขอให้มาอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับรู้สึกว่าจะมีส้นกันหลายอาจารย์อยู่นะครับได้หลักศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนี่ครับ เอาค่อยไปเบิ่งใส่กันหลายๆอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม